ตามที่กองทัพบกได้กรุณาอนุมัติให้กองพันซ่อมบำรุงกรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด เป็นหน่วยดำเนินการเปิดหลักสูตร Field Level Maintenance New Equipment Training หรือหลักสูตร FLMNET เป็นจำนวน หก รุ่น ซึ่งในแต่ละรุ่นจะใช้ระยะเวลาในการศึกษา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ชั่วโมง โดยเริ่มตั้งแต่ห้วงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกองพันซ่อมบำรุงกรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด รับหน้าที่กองอำนวยการฝึก หน่วยที่เข้าร่วมการฝึกอบรมหลักสูตร กองพันซ่อมบำรุงกรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด กรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบสอง กองบัญชาการช่วยรบที่ หนึ่ง กองพันสรรพวุธซ่อมบำรุงเขตหลัง กองโรงงานซ่อมสร้างยุทโธปกรณ์สายสรรพวุธ และโรงเรียนทหารสรรพวุธ ยอดกำลังพลที่ร่วมการฝึกอบรมรวมทั้งสิ้น จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นาย สำหรับหลักสูตร FLMNET ในแต่ละรุ่นจะมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน ยี่สิบห้า นาย แบ่งออกเป็นกลุ่มๆ จำนวน หก กลุ่ม เพื่อให้ผู้ฝึกเกิดความเข้าใจและสามารถปฏิบัติได้ทันทีเมื่อจบการฝึก ในแต่ละวันจะรวมแถวเคารพธงชาติและสวดมนต์เวลา ศูนย์เจ็ดสี่ห้า ต่อจากนั้นจะเริ่มฝึกในเวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ จนถึง สิบสองศูนย์ศูนย์ ตั้งแต่เวลา สิบสองศูนย์ศูนย์ จะเป็นการพักรับประทานอาหารกลางวัน หนึ่ง ชั่วโมง แล้วเริ่มฝึกในห้วงบ่าย เวลา สิบสามศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกศูนย์ศูนย์ หลังจากเวลา สิบหกศูนย์ศูนย์ จนถึง สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ จะทำการทบทวนหลังการฝึกหรือ เอ เอ อาร์ และออกกำลังกายประจำวัน ซึ่งจะดำเนินการเป็นระเบียบประจำวันเช่นนี้ทุกวันจนจบหลักสูตร และมีการทดสอบร่างกาย สอง ครั้งตามเกณฑ์กองทัพบกในแต่ละหลักสูตร สำหรับการฝึกอบรมจะแบ่งการฝึกเป็น หก สถานี เริ่มด้วยการแนะนำตัวรถและการทดสอบขับเบื้องต้น ต่อด้วยสถานีที่ หนึ่ง และ สอง จะเป็นการเรียนการยกเครื่องยนต์ และการสตาร์ทเครื่องภายนอกตัวรถ สถานีที่ สาม เรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบของ ฟับรีมูฟ สถานีที่ สี่ เรียนรู้เรื่อง Alignment การเปลี่ยนสตัด และ Drive Line สถานีที่ ห้า ฝึกศึกษาเรื่องการเติมไนโตรเจน และในสถานีที่ หก เรียนเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม ไอ อี ที เอ็ม Interactive Electronic Technical Manual ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายการศึกษาของกองทัพบก จึงให้มีการวัดความรู้ของผู้เข้ารับการฝึกอบรมตลอดทั้งหลักสูตร โดยหลักสูตร FLMNET มีการประเมินผลการฝึกศึกษาจาก สาม ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง ทำแบบทดสอบความรู้ จากการเรียนสถานีต่างๆ ทุกวันศุกร์ สอง การทำ Knowledge Management และสอบสัมภาษณ์แบบถามตอบจากคณะกรรมการ สาม ให้ผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตร FLMNET ทำการบรรยายนำเสนอหน้าชั้นเรียน ซึ่งกองอำนวยการฝึกได้ดำเนินการทดสอบความรู้เรียบร้อยแล้ว โดยผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้สำเร็จและผ่านหลักสูตรการฝึกอบรมทุกนาย